อีธานได้สะดุดตากับเอกสารลับที่แสดงผลบนหน้าจอ มันเขียนไว้ว่า โปรแกรมควบคุมมนุษย์ผ่านระบบแลกอายุ ทันใดนั้นระบบรักษาความปลอดภัยเริ่มทำงาน อีธานกลายเป็นบุคคลต้องสงสัย ต้องถูกลบข้อมูล อีธานรีบวิ่ง เสียงไซเรนดังขึ้นทั่วอาคาร หุ่นยนต์เจ้าหน้าที่เริ่มไล่ล่า อีธานจนมุม หุ่นยนต์เจ้าหน้าที่กำลังเดินเข้ามาหาอย่างเยือกเย็น เอ ไอ กล่าวเสียงเย็นชาว่า เราสามารถให้ชีวิตใหม่กับเธอ แลกกับการลืมทุกสิ่งที่เธอรู้ อีธานตะโกนกลับไปว่า ไม่ ฉันจะไม่เป็นเหยื่อของพวกนาย และรีบพุ่งไปทำลายแผงควบคุม ทันใดนั้น ระบบเริ่มเกิดความผิดพลาด หน้าจอแสดงผลคำว่า ระบบกำลังถูกทำลาย เมืองทั้งเมืองสั่นสะเทือน และมีคำเตือนว่า ระบบแลกอายุขัดข้อง ไปทั่วทุกมุมของเมือง หุ่นยนต์ที่ดูแลระบบเกิดอาการกระตุกอย่างรุนแรง มันพยายามกู้คืนระบบ แต่ก็สายไปแล้ว และแล้วเสียงระเบิดได้ดังสนั่น ศูนย์แลกอายุถล่มลงเหมือนปราสาททราย เช้าวันใหม่ ท้องฟ้าสดใสขึ้นอีกครั้ง โลกเป็นอิสระ จากเงื้อมือของระบบแลกอายุแล้ว อีธานมองลงไปจากตึกสูง แม้ว่าเขาจะยังป่วย แต่เขาได้เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล ข่าวทั่วโลกได้ประกาศว่า ระบบแลกอายุสิ้นสุดแล้ว ผู้คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตของตนเองอีกครั้ง เมื่อระบบแลกอายุถูกทำลาย ผู้คนที่เคยแลกอายุเริ่มกลับมาจำตัวเองได้อีกครั้ง พวกเขาร้องไห้ กอดกัน และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ส่วนนายบาโร เศรษฐีที่เคยพยายามแลกอายุกับอีธาน ยืนตัวสั่น ตอนนี้เขาเหลือเพียงความว่างเปล่าในจิตใจ เพราะเขาต้องอยู่กับอายุขัยที่แท้จริงของตัวเอง อีธานทรุดตัวลง เขาหายใจเหนื่อยหอบ แม้ว่าเขาจะเหลือเวลาในชีวิตไม่มาก แต่เขารู้ว่าเขาได้ช่วยโลกไว้แล้ว ข่าวทั่วโลกเริ่มรายงานเรื่องราวของเขา เด็กชายวัยสิบปี ทำลายระบบแลกอายุ และปลดปล่อยมนุษยชาติจากการควบคุมของรัฐบาล แม้ว่าโลกจะกลับคืนสู่อิสรภาพ แต่อีธานรู้ดีว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า